ถึงเวลาปฏิรูปหรือยังป๋าเปลวจวกค่าอาหารแพงลิบยังปล่อยหมาคาบไปกินจนสภาล่มจากที่มีภาพปรากฏบนโซเชียลนะคะที่มีภาพถ่ายของสสกทมพรรคก้าวไกลค่ะหอบเอาถุงกับข้าวของรัฐสภากลับบ้านทำให้เจ้าตัวเนี่ยเขาต้องออกมาโพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์พร้อมกับตั้งคำถามค่ะว่าทำไมตอนเลิกประชุมอาหารถึงได้เหลือมากมายขนาดนี้ที่จะต้องเอาห่อใส่ถุงกลับบ้านอาหารที่เหลือเหล่านี้ถ้าไม่ห่อกลับเจ้าหน้าที่ก็จะต้องแจกจ่ายอยู่แล้วในที่สุดก็กลายเป็นประเด็นดราม่าไปค่ะที่ไปจุดชนวนไปถึงเรื่องอื่นๆขึ้นมาด้วยนะคะกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะเปลวสีเงินนักเขียนและคอลัมนิสต์ชื่อดังก็ได้หยิบยกเอาประเด็นดังกล่าวมาพูดถึงที่ไทยโพสต์นะคะเนื้อหาส่วนหนึ่งค่ะคุณเปลวระบุว่าผมสงสัยว่าที่สภาเนี่ยทำไมต้องใช้พนักงานถึง สามพัน คนโรงแรมใหญ่ๆยังไม่ขนาดนั้นพอมาฟังที่เขาสาวไส้กันก็เลยสิ้นสงสัยก็มันเละเทะไร้ระเบียบไร้วินัยไร้สำนึกกันขนาดนั้นนี่นะมีห้องอาหารใหญ่ให้สสห้าร้อยแล้วยังมีห้องเล็กห้องน้อยต้องคอยยกอาหารตามไปบริการถึงที่อีกต่างหากแค่นั้นยังไม่พอยังต้องยกไปบริการตามห้องส่วนตัวสสด้วยอีกหน่อยคงมีสสแปรยติเพิ่มงบประมาณให้สภาจัดหา working woman มาทำหน้าที่คอยป้อนอาหารให้บรรดาท่านผู้ทรงเกียรติตามห้องส่วนตัวเหมือนภัตตาคารสมัยก่อนที่มีหญิงคอยป้อนเรียกสาวประเภทนี้ว่า no hand ตามชื่อภัตตาคารสำนักงานไทยโพสต์เก่าก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบมีสาวคอยป้อนนะแต่แบบไร้ระเบียบทุกคนเอาอาหารไปนั่งกินที่ไหนก็ได้ที่โต๊ะทำงานที่ห้องคอมตามซอกเล็กซอกน้อยเอาที่สบายกูผลก็คือกินแล้วก็ซุกถ้วยชามสกปรกเลอะเทอะเศษอาหารเนี่ยก็นำมาทั้งมดทั้งหนูทั้งตัวร้อยขาที่ตามองไม่เห็นแล้วก็ที่หนักก็คือแม่บ้านหาให้กินแล้วก็ยังต้องตามไล่เก็บไล่ล้างถ้วยชามวันๆแทบไม่ต้องทำงานอะไรงานหลักพนักงานก็คือกินแล้วก็ทิ้งงานหลักแม่บ้านก็คือตามเก็บตามล้างพอได้บทเรียนจากที่เดิมย้ายมาที่ใหม่ทุกคนห้ามนำอาหารไปกินที่ห้องที่โต๊ะทำงานเด็ดขาดยกเว้นผมก็คือคุณเปลวเองนะคะเขาบอกว่าเพราะว่าเป็นผู้ป่วยเปราะบางทุกๆคนเนี่ยเขาก็ตั้งกฎว่าต้องมากินรวมกันที่ห้องอาหารค่ะตอนนี้ผมก็เลยสบายไม่ต้องเสียสตางค่าอาหารหิวก็ไปห้องอาหารของใครก็ช่างก็ใส่ถ้วยชามวางไว้บนโต๊ะกลางเนี่ยถือเป็นสาธารณาหารฉวยโอกาสฟาดเรียบแม่บ้านก็สบายไปไม่ต้องไล่ตามเก็บถ้วยชามบูดๆตามห้องสำนักงานก็ไม่เลอะเทอะมากนักข้าวสารเดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้เนี่ยเอามาให้มองย้อนกลับไปสัปปายะสภาสถานว่าทำไมต้องใช้พนักงานเกือบครึ่งหมื่นก็แง่ละทั้งสสสวไม่นับคนติดตามก็ร่วมพันคนอัครสภาสถานนั้นราคารวมแล้วก็ไม่หนี สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาทแต่จิตสำนึกคนใช้อ่ะแค่ สี่ถึงห้า บาทเท่านั้นปล่อยให้ลากอาหารไปกินตามห้องเล็กห้องน้อยห้องส่วนตัวซึ่งเป็นห้องทำงานนอกจากไร้ระเบียบแบบแผนเยี่ยงอารยสถานชนแล้วสัปปยสภาสถานก็จะกลายเป็นตู้เย็นตู้กับข้าวตามมาด้วยมดหนูแมลงสาบและพวกแบคทีเรียแถมจะต้องเปลืองพนักงานบริการตามส่งตามเก็บตามล้างตามเช็ดตามบริการเยี่ยงทาสสสงบสถาบันงบกองทัพงบวิจัยงบพัฒนางบเพื่อการศึกษางบบูรณะโบราณสถานและศาสนาวัตถุตัดเหี้ยนแต่งบเพื่อประโยชน์สสมีแต่เพิ่มทั้งเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมเบี้ยบำนาญนั่งรถนั่งเรือฟรีกินอยู่ฟรีค่าอาหารหัวละพันเบิกครบวันละห้าแสนแต่พอนับหัวเป็นองค์ประชุมปรากฏว่าหมาคาบสสเอาไปกินซะตั้งครึ่งค่อนจนสภาล่มซ้ำซากมันอีหยังวะรัฐบาลจากนักการเมืองวันนี้ก็ต้องมีคำเท่ติดปากก็คือต้องปฏิรูปปฏิรูประบบราชการปฏิรูปกองทัพปฏิรูปตำรวจปฏิรูปการศึกษาแต่ไม่เคยได้ยินพูดว่าต้องปฏิรูปนักการเมืองเลยสักครั้งนักการเมืองก็คือสสคงไม่รู้กับมังว่าทั้งราชการทั้งกองทัพทั้งตำรวจทั้งการศึกษานั่นแค่ส่วนย่อยในส่วนใหญ่ของการเมืองระบบรัฐสภาสารตั้งต้นปฏิรูปก็คือนักการเมืองฝ่ายบริหารคือรัฐบาลและนักการเมืองฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภาผู้แทนราษฎรนั่นแหละดังนั้นก่อนจะไปปฏิรูปคนอื่นตัวพ่อก็คือพวกสสและรัฐบาลต้องสะท้อนเงาตัวเองแล้วปฏิรูปทัศนคติความคิดจิตสำนึกตัวเองให้ตกผลึกในการพูดการคิดการทำก่อนจากนั้นจึงค่อยไปปฏิรูปตัวลูกก็คือระบบราชการระบบกองทัพระบบตำรวจระบบศึกษากระทั่งระบบสื่อเหมือนนิทานอีสปเรื่องแม่ปูกับลูกปูนั่นแหละ